สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวานรัชนีกร
และแบบวนิสาค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้นแห้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ชื่ออาจจะดูแปลกนะคะ แต่เป็นเมนูที่ง่ายมาก ไม่ซับซ้อนและหาซื้อวัตถุดิบได้ง่ายมากเลยค่ะ
สามารถทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กเพราะรสไม่จัดจ้านมาก เราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ น้ำมัน สอง สามเกลอ สามเกลอประกอบด้วยกระเทียม พริกไทย รากผักชี ตามด้วยหมู สามชั้น ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยน้ำเปล่า เราจะตั้งไฟนะคะ แล้วเทน้ำมันลงไป รอจนน้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็ใส่ส่วนผสมสามเกลอลงไปนะคะ เราต้องผัดสามเกลอจนหอม ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ค่ะ พอสามเกลอหอมได้ที่แล้ว เราก็จะใส่หมูลงไปผัดจนสุกนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูผัดง่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็จะผัดหมูจนสุกนะคะ พอหมูสุกจนได้ที่แล้ว เราก็ใส่ส่วนผสมของเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ หนึ่ง ซีอิ๊วดำ ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม เราก็จะคนให้หมูเข้ากับส่วนผสมเลยนะคะ พอเราคนให้หมูเข้ากับส่วนผสมแล้ว เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ พอเติมน้ำเปล่าลงไปแล้ว เราก็จะเคี่ยวพักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็จะเคี่ยวไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันคะเชฟ
ค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่นกกระทาลงไปนะคะ แล้วก็จะคลุกให้เข้ากับเนื้อของเราเลยนะคะ พอเราเคี่ยวจนได้ที่แล้ว แล้วก็จะปิดไฟยกลงจากเตานะคะ ก่อนที่เราจะยกลงจากเตาเราก็จะโรยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตกแต่งข้างหน้าก่อนนะคะ
ขอบคุณเชฟหวานมากเลยนะคะ ที่มานำเสนอเมนูที่แปลกใหม่ให้กับพวกเราและท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันค่ะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ